สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าแบมพามาทานทาโกยากินะคะ ทาโกยากิ ทาโกยากินะคะ อาหารญี่ปุ่นนะคะ ซูชินะคะ สาหร่ายทะเลทาโกยากินะคะ วันนี้ทาโกยากิมีไส้กุ้งกับปลาหมึกนะคะ ไส้กุ้งกับปลาหมึกนะคะ น่าอร่อยไหมคะ หอมๆนะคะ หอมๆนะคะ เพื่อนๆนะคะ เอฟ ซี ท่านใดสนใจสั่ง Delivery ได้นะคะ ส่งถึงที่นะคะ ในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ น่าทานมากเลยนะคะ น่าทานมากๆเลยนะคะ ทาโกยากินะคะ ทาโกยากิ กุ้งกับปลาหมึกนะคะ อร่อย อร่อยนะคะ อร่อย อร่อยมากๆเลยจ้านะคะ ได้เยอะมากเลยนะคะ แปดลูกนะคะ ยี่สิบบาทนะคะ เพื่อนลูกสาวจัดเองนะคะ น้องทีนนะคะ ติดต่อได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะ อยากทานร้อนๆ มี Delivery ส่งในตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ ส่งในตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ พี่น้องนะคะ สนใจสั่งได้นะคะ Delivery ทาโกยากินะคะ อาหารญี่ปุ่นนะคะ อุดหนุนกันนะคะ อุดหนุนนะคะออเดอร์ได้สั่งได้ที่ไหนนะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็สนใจก็เม้นๆนะคะ เดี๋ยวป้าแบมจะบอกที่อยู่ให้นะคะ เดี๋ยวลงในคลิปให้นะคะ สนใจติดต่อสั่งได้อร่อยอร่อยนะคะ ทาโกยากิกุ้งกับปลาหมึกนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ หอมนะคะ ทานร้อนๆนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ เมนูอาหารญี่ปุ่นนะคะ เมนูอาหารญี่ปุ่นอร่อยเหาะนะคะ อร่อยอร่อยทาโกยากินะคะ ชิมสักอันนะคะ นะคะ ทาโกยากินะคะ น่าทานไหมคะ น่าทานไหมคะนะคะ โรยครีมโรยสาหร่ายทะเลนะคะ พอคำนะคะ อร่อยมากเลยจ้านะคะ ลองชิมให้ดูกันนะคะ อร่อยไหมคะ ขอบคุณทุกการติดตามทุกไลค์นะคะ ทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งป้าแบมทัวร์กินเที่ยวนะคะ ทาโกยากินะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี